ค่ะ
วันนี้เนี่ยอยากจะมาย้ำชัดๆเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาที่รัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เรากำลังเจอกับภาวะการระบาดระลอกสามนะคะของโควิดนะคะเดี๋ยวเราจะมาเน้นแบบย้ำๆชัดๆนะ
ค่ะ
มาสรุปกันใหม่ว่ามีมาตรการอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมนะคะเอาวันนี้เนี่ยมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนจากโควิดนะคะ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่ามาตรการระยะที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่สามมาตรการหลักที่ดำเนินการได้ทันทีนะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการแรกก็คือเรื่องของด้านการเงิน แบ่งออกมาเป็นสองมาตรการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อสู้ภัยโควิด วงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทค่ะ เพิ่มสภาพคล่องให้กับประชาชนนะคะ ผ่านทางธนาคารออมสิน แล้วก็ธนาคารธกส
ค่ะ
ให้สินเชื่อประชาชนรายละ หนึ่งหมื่น บาท ด้วยหลักเกณฑ์ผ่อนปรนนะกว่าสินเชื่อปกติ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลา สาม ปี ปลอดชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยใน
อืม
หก เดือนแรกค่ะ อีกหนึ่งมาตรการทางด้านการเงินก็คือพักชำระหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ
ค่ะ
ก็ขยายระยะเวลาพักชำระเงินต้นให้แก่ลูกหนี้ออกไปจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ เพื่อลดภาระและสามารถนำเงินที่จะต้องชำระหนี้ไปเป็นเสริมสภาพคล่องนะในการทำธุรกิจนะคะ ก็คือเป็นจากผลกระทบที่เกิดขึ้นนี่แหละในการดูแลลูกหนี้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ มาตรการต่อไปก็คือมาตรการด้านการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นลดค่าไฟ ค่าน้ำให้กับประชาชน และกิจการขนาดเล็กทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเดือนนี้ ไปจนถึงมิถุนายนนี้เลยค่ะ เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วก็กิจการด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า อีกมาตรการหนึ่งนะคะ มาตรการที่สาม สำหรับระยะที่หนึ่งนะคะ ก็คือต่อเนื่องจากการช่วยเหลือเยียวยาก่อนหน้านี้แหละ ทั้งเราชนะ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
มสามสามเรารักกันนะคะ กรณีถ้าเป็นเราชนะเนี่ย
อืม
ก็จะเพิ่มวงเงินสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ ก็คือ สองพัน โดยจะสิ้นสุดเวลาใช้จ่ายเนี่ยในเดือนมิถุนายนปีนี้
ค่ะ
รวมการใช้งบประมาณในก้อนนี้นะคะ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ส่วน มสามสาม เรารักกันนะคะ อ่ะ ดิฉันก็ได้ ไม่รู้ว่าคุณปรินซ์ได้ไหมคะ
ไม่ได้อ่ะ
อ่า แนบได้
<laughs> ต้องไปลงทะเบียนด้วยใช่ไหมอันเนี้ยเออ
อ่า ต้องลงทะเบียนค่ะ
ค่ะ
กรณีนี้มาตรา สามสาม นะคะ ก็อีกสัปดาห์หนึ่งก็คือ หนึ่งพัน บาท
อืม
ระยะเวลา สอง สัปดาห์เหมือนกัน ก็สองพัน
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ใช้จ่ายไปเลย ยาวจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน
อา
วงเงินกรณีนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแป หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นมาตรการระยะที่หนึ่งนะ
อืม ๆ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีมาตรการระยะที่สองด้วย ก็คือในช่วงของเดือนกรกฎาคมถึงธันวาก็คือสิ้นปีนี้ ซึ่งคาดว่าหากเราร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อที่จะจำกัดการระบาดอย่างเต็มที่เนี่ยสถานการณ์น่าจะคลี่คลายขึ้น
อืม ค่ะ
ระยะที่สองก็เข้าดำเนินการเลย มีมาตรการแรกนะคะ
อืม
ก็คือการลดภาระค่าครองชีพ มีสองโครงการด้วยกัน ก็เป็นเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระยะที่สาม โดยให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมเดือนละ
ค่ะ
สองร้อย บาท ระยะเวลา
อืม
หก เดือนนะคะ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ โดยให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมเดือนละ
ค่ะ
สองร้อย บาท ระยะเวลา หก เดือนเหมือนกัน ก็ครอบคลุมประชาชนอีก
อืม
สองล้านห้าแสน บาท กรณีผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในกรณีนี้ แล้วก็มีอีกมาตรการหนึ่งนะคะ คุณปรินซ์คุณผู้ชมก็คือเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยการกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนกลุ่มที่มีรายได้ปานกลาง แล้วก็กลุ่มที่มีรายได้สูง
อืม
คือเขาก็จะให้คนกลุ่มนี้เนี่ยออกมาใช้เงินกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยการมีการดำเนินโครงการนะคะ ก็คือเป็นความคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมาก
อืม
ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเรียกได้ว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้
ใช่
ก็
ค่ะ
เหมือนที่เราเกริ่นไปแล้วนะคะ ก็คือภาครัฐเนี่ยจะสนับสนุนบัตรทำงานใช่เป็น
ใช่ E-voucher นะ
e-voucher ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โดยชำระเงินผ่าน
ค่ะ
G Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังให้กับผู้ประกอบการนั่นเอง
อืม
นี่ก็เป็นมาตรการทั้งระยะแรกนะคะ แล้วก็ระยะที่สองที่จะต่อเนื่องไป
อืม
จนถึงปลายปีนี้ก็คือเดือนธันวาคมเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้คุณ Hat พูดถึงโครงการคนละครึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โครงการละ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งระยะที่สามเนี่ยก็จะกลับมาเหมือนกันนะ คือทั้งหมดนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า มาตรการทั้งหมดนี้ก็คือเป็นมาตรการที่ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจ แบบแพ็กเกจใหญ่เลยแหละ เอามาช่วยเหลือคนไทยที่ประสบกับภาวะวิกฤตนะคะ
ค่ะ
ในช่วงโควิดแบบนี้ รวมถึงผู้ประกอบการที่เจอปัญหานะคะ จากวิกฤต เอ่อ โควิดระลอกนี้เหมือนกันค่ะ ก็ออกมาหลายโครงการมากๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะคะ เรื่องของ อ่า แนวทางอื่นๆนะ ว่าจะมีอะไรออกมาหรือไม่ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆที่เขามีการประชุมครม.แล้วก็ออกเป็นแพ็กเกจออกมาในวันนี้นะคะ
ค่ะ